นักบินกันดั้มมันได้เงินเดือนเท่าไหร่กันแน่ ซึ่งเอาเข้าจริงนะครับผมในเรื่องกันดั้มนี่มันไม่ได้มีการระบุชัดเจนนะครับผมว่านักบินนี่มันได้เงินเดือนเท่าไหร่กัน แต่ว่าผมน่าจะอ้างอิงจาก rate นะครับผมเงินเดือนของกองทัพสหรัฐมาทำการอ้างอิงแทนนั่นเอง โดยจะทำการสมมุตินะครับผมรัฐบาลสหรัฐเป็นทางสหพันธ์โลกแทนนะ โดยถ้าเกิดว่าอิงตาม rate นักบินในโลกแห่งความเป็นจริงนะผมรายได้ของนักบินกองทัพสหรัฐนั้นส่วนใหญ่นั้นจะประกอบขึ้นด้วย สาม ปัจจัยหลักได้แก่ เงินเดือนขั้นพื้นฐานนะครับผมที่จะตัดสินจากยศของทหารและอายุงาน ส่วนที่สองนะครับผมก็คือเงินเสริมหรือค่าเบี้ยเลี้ยงต่างๆ เช่น เบี้ยเลี้ยงการบินค่าที่พักค่าครองชีพ เบี้ยเลี้ยงในการปฏิบัติหน้าที่เสี่ยงภัยและอื่นๆ ส่วนที่สามนะผมเงินโบนัสนั่นเอง เช่นเงินโบนัสแรกเข้าเงินโบนัสต่อสัญญา หรือโบนัสการรักษาการบินยกอย่างนักบินกันดั้มนะครับผมถ้าให้พูดจะชัดนะผมนั่นคือนักบิน Mobile Suit แต่เอาเป็นว่านะครับผมนักบิน Mobile Suit ส่วนใหญ่นั้นจะมียศร้อยตรีหรือไม่ก็ร้อยโทซึ่งเป็นนักบินนะครับผมระดับแรกเริ่มเงินเดือนขั้นพื้นฐานนะผมต่อเดือนจะอยู่ที่ สามพันแปดร้อย ดอลลาร์จนถึง สี่พันหกร้อย ดอลลาร์หรือคิดเป็นรายได้ต่อปีนะผมนั่นคือ สี่หมื่นหกพัน ถึง ห้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์และหากเป็นค่าเบี้ยเลี้ยงการบินนะผมจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยห้าสิบ ต่อเดือน และยังมีโบนัสรักษาสูงสุดถึงปีละ สามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์โดยรายได้ต่อปีนะครับผมจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์โดยประมาณ และคนที่มีรายได้ระดับนี้นะผมมีใครบ้าง โดยในช่วงสงครามหนึ่งปีนะผมทางอาบูโรนั้นก็ได้รับบรรจุยศนะครับผมบนฐานทัพ White Base ก็คือยศร้อยตรีส่วนทางคีระยามาโตะนะผม coordinator ที่ถูกทางกัปตันยานทำการผลักดันนะครับผมให้ขับทางสไตล์และในปี Cosmic Era ที่ เจ็ดสิบเอ็ดนะผมยศของทางคีระยามาโตะนั้นก็เป็นร้อยตรีเช่นเดียวกัน ส่วนตัวเอกภาค ศูนย์ศูนย์แปดสาม นะครับผมอย่างพี่โคอุรากินั้นก็มียศร้อยตรีหัวหน้าหน่วย ศูนย์แปด ทีนะผมอย่างทางชิโร่ก็มียศร้อยตรีเช่นเดียวกันและแน่นอนว่าถ้าพูดถึงร้อยตรีนะครับผมก็ต้องพูดถึงร้อยตรีเรดดี้ส่วนยศร้อยโทนะผมส่วนใหญ่จะเป็นยศที่ปรากฏขึ้นในภาคเซตาเช่นคามิลเอมาเจริส่วนสำหรับจักรวาลอื่นๆนะผมที่มีชื่อเสียงก็เช่นเกแฮมเอเคอร์แต่แต่หากจะว่ากันตามตรงนะผมภาคซีนี่พวกซาฟนะครับผมจะไม่มีการแบ่งยศทหารที่ชัดเจนขนาดนั้นนะแต่ว่าพวกอัสลันอีซักชินอสึกะและคนอื่นๆที่เข้าประจำการในซาฟเนี่ยยศก็น่าจะใกล้เคียงกับพวกร้อยตรีร้อยโทและในบรรดานักบินข้างต้นนะครับผมก็มีทั้งที่แบบขึ้นมาขับบินชั่วคราวและทำการบรรจุยศนะครับผมแบบเร่งด่วนเช่นอาบูโลคามิลคีระหรือแบบทั้งที่เป็นทหารแบบมืออาชีพแต่ผมอย่างพี่โคชิโร่ริดดี้ซึ่งอันนี้นะผมถ้าเกิดว่าใครที่อยากบรรจุยศแบบเร่งด่วนแบบพวกอาบูโลคามิลคีระนี่ผมแนะนำนะผมก็คือว่าก็ต้องมีทักษะในการขับกันดั้มก่อนขับกันดั้มเพียงแค่สามเดือนเท่านั้นกำจัดหุ่นได้นะครับผมสักตัวสองตัวคุณนั้นก็จะได้รับการบรรจุยศแล้วและคุณนั้นก็จะรับเงินเดือนด้วยและลำดับถัดมานอกจากร้อยตรีร้อยโทนะครับผมลำดับถัดมาก็คือนักบินระดับกลางซึ่งยศที่สอดคล้องและผมน่าจะเป็นพวกยศร้อยเอกหรือไม่ก็พันตรีโดยเงินเดือนพื้นฐานผมจะอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อยถึงเก้าพัน ดอลลาร์ต่อเดือนหรือประมาณ หกหมื่นเก้าพัน จนถึง หนึ่งแสนเก้าพัน ดอลลาร์ต่อปีและเมื่อรวมค่าเบี้ยเลี้ยงนะผมถ้าเบี้ยเลี้ยงการบินโบนัสการบินเบี้ยเลี้ยงเสี่ยงภัยรายได้ต่อปีนะผมอาจจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น จนถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น ดอลลาร์เลยก็ว่าได้โดยนักบินที่บรรจุยศร้อยเอกนะผมมีใครกันบ้างโดยคนที่มีชื่อเสียงนะผมนั่นคืออาบูโลในปี ยู ซี ศูนย์ศูนย์แปดเจ็ด หรือไม่ก็ทางบูราฟาก้าแล้วผมในปี Cosmic Era ที่ เจ็ดสิบเอ็ด ส่วนยศพันตรีนะผมก็จะมีดาวหางสีแดงชาอัสนาเบิลในตอนเปิดตัวใน ศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้า ฝันร้ายแห่งโซโลมอนกาโตในภาค ศูนย์ แปดสาม เกแฮมเอเคอร์ใน The Movie ภาค Double O นะครับผมก็เป็นพันตรีเช่นเดียวกัน เสริมนิดนึงนะผมก็คือว่าในช่วงสงครามหนึ่งปีนี่กัปตันยานไวท์เบสนะผมอย่างไบรโนอาร์นี่จะมียศร้อยเอกนะส่วนกัปตันยานอาร์เอ็นเจลในภาคซีนะผมอย่างเมอริลราเมียสนั้นก็จะเป็นยศพันตรีแต่เมอริลราเมียสนะผมตอนที่ได้เป็นกัปตันยานชั่วคราวนี่มียศร้อยเอกนะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณไม่ใช่นักบิน Mobile Suit นะครับผมคุณนั้นเป็นแค่นักบินธรรมดาแต่ถ้าเกิดอยากเลื่อนยศแบบรวดเร็วนะครับผมคุณต้องสามารถทำการเก็บจินให้ได้ห้าเครื่องรวดนะครับผมแบบทางบูลาฟาก้านี้คุณนั้นจะได้เลื่อนยศแบบรวดเร็วแน่นอนเพราะว่าทางพี่บูลาฟาก้านะครับผมสามารถใช้ Mobile Armor เก็บจินนะผมได้ถึงห้าเครื่องเลยทีเดียวซึ่งโดยทั่วไปนะผมจะต้องใช้ Mobile Armor ห้าเครื่องนะจึงสามารถเก็บจินได้หนึ่งเครื่องจากนั้นนะผมก็จะเป็นนักบินระดับสูงที่ยศสอดคล้องกับพันโทหรือไม่ก็พันเอกโดยเงินเดือนพื้นฐานนะผมจะอยู่ที่ หมื่นสามพัน ถึง หมื่นแปดพัน ดอลลาร์ต่อเดือนหรือประมาณนะผม หนึ่งแสนหกหมื่น ถึง สองแสนสองหมื่น ต่อปีและเมื่อรวมค่าเบี้ยเลี้ยงการบินและโบนัสนะครับผมค่าเช่าบ้านในต่างประเทศรายได้ต่อปีนั้นอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น จนถึง สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์เลยซึ่งคนที่โด่งดังนะผมก็จะมีป้าซีมาจากภาค ศูนย์ศูนย์แปดสาม และสั่งเซอร์เก้ในภาค Double O ต่างก็มียศพันโทและชินอาซึกะนะผมหลังจากที่ทำการแทงฟรีดอมไปได้แล้วพี่แกนะผมก็ได้เลื่อนยศมียศที่เท่ากับยศพันโทเลยก็ว่าได้ส่วนทางอาบูโรนะผมได้ครองยศร้อยเอกยาวนานจนถึงปี ศูนย์ศูนย์เก้าสาม เลยนะครับผมก่อนที่จะหายสาบสูญก่อนที่ทางอาบูโรนะผมจะได้รับการปูนบำเหน็จย้อนหลังกลายเป็นพันโทและอีกอย่างนะผมนั่นคือทางอัสรันหลังจากที่ได้เป็นบริการคางาลีที่ออมนะผมยศนั้นก็เทียบเท่าได้กับประมาณพันโทเลยก็ว่าได้ส่วนยศพันเอกนะผมยกตัวอย่างเช่นชางชานะครับผมในปี ยู ซี ศูนย์เก้าสาม นี้ไม่ทุกคนนะผมจะเรียกทางชาว่าท่านผู้นำแต่ยศที่เขานะครับผมสถาปนาให้ตัวเองนะก็เป็นแค่ยศพันเอกเท่านั้นนอกจากนี้นะผมทางมาคูเบฟูวอนทันอะไรพวกนี้นี่ก็ล้วนเป็นยศพันเอกกันทั้งสิ้นส่วนตัวละครระดับตำนานของทางจักรวาล ยู ซี อย่างทางไบโดอานะผมที่ผ่านศึกมาอย่างนับครั้งไม่ถ้วนจนถึงตอนสุดท้ายที่เขาโผล่มาแล้วผมเขานั้นก็มียศแค่พันเอกเท่านั้นโดยนักบินระดับสูงในจักรวาลกันดั้มนะผมโดยพื้นฐานแล้วล้วนเป็นผู้ที่ทรงอิทธิพลต่อกองทัพซึ่งก็มีหลายครั้งนะผมที่การจะเลื่อนขั้นได้นี่มันนั้นไม่ได้ทดสอบเพียงแค่สมรรถภาพในการขับหุ่นเพียงอย่างเดียวแต่มันต้องรวมไปถึงความสามารถในการเป็นผู้นำการจัดการองค์กรและด้านอื่นๆซึ่งมันก็จะมีคนขับกันดั้มเพียงไม่กี่คนนะครับผมที่ติดยศนายพลได้ซึ่งหนึ่งในนั้นนะผมนั่นก็คือทางคิระยามาโตะผู้ดำรงตำแหน่งนะครับผมพลจัตวาแห่งออกนั่นเองหรือไม่ก็เป็นพี่ชายของไดนานะผมในภาคศูนย์แปดทีมแต่ถ้าถามว่านักบินกันดั้มคนไหนมียศสูงที่สุดนะครับผมเท่าที่เคยมีมานั้นคงจะหนีไม่พ้นพลโทฟิตอาซิโนะผู้ออกแบบและขับกันดั้มนะผมมาตั้งแต่เด็กเคยดำรงตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดของสหพันธ์ซึ่งบุคคลระดับนี้นะครับผมไม่ต้องสนใจเรื่องเงินเดือนต่อปีแล้วอย่างทางฟิสนะครับผมก็สามารถก่อรัฐประหารได้สบายสามารถบังคับให้นายกรัฐมนตรีแห่งสหพันธ์นั้นลงจากตำแหน่งได้เลยซึ่งคนระดับนี้นะผมก็ไม่สนใจเรื่องเงินเดือนขั้นพื้นฐานกันแล้วซึ่งการที่ผมนำรายได้ของกองทัพสหรัฐมาอ้างอิงกับจักรวาลกันดั้มนะผมอ่ะเข้าจริงมันก็ไม่ได้อ้างอิงได้ขนาดนั้นนะเอาเอาเป็นว่าดูเอามันๆเฉยๆนะครับผมสำหรับวันนี้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับซึ่งสุดท้ายนี้ผมหากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมเขียนคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผม donate มาได้ทางช่องทางตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยครับหรืออยากจะสนับสนุนช่องทางอื่นก็ใต้ description คลิปนี้ได้เลยนะครับและเดี๋ยวนี้ผม YouTube นั้นก็ยังมีช่องทางใหม่นะผมที่คุณนั้นสามารถสนับสนุนผมได้เพียงให้คุณนะผมกดที่ลิงก์สินค้าของทาง Shopee ที่ผมนั้นได้แปะเอาไว้และคุณนะผมก็จะก้าวเข้าสู่หน้าของ Shopee เลือกซื้อสินค้าอะไรก็ได้นะครับผมไม่จำเป็นที่ต้องเป็นสินค้าที่ผมได้ทำการแปะเอาไว้เท่านี้ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมไกลๆแล้วช่วงนี้ขอขายของเยอะหน่อยครับเพราะว่าจะหาทุนไปเดินงานสัปดาห์หนังสือ We'll take a cup of kindness yet for auld lang syne.